เชี่ยไลฟ์คลิปได้ด้วย เชี่ย
น่าหมันไส้เนาะฟัง รู้เลยว่าล้อเลียนโดนกระทืบแน่
เชี่ย เชี่ยกลับมา stream แล้วครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ดิสนีย์ครับ ยาโซหาย เชี่ยหอมแจ้งอีกแล้วน่าเบื่อปะ
แต่ต้องตีไรเชี่ยนี่ปากมากนะ
ก็เบื่อจะแบกอะนะเบื่อจะแบกเหมือนกันนะหอม
ปากมากแล้วนะ ใครจะเป็นต้องมีมึงก่อน
แบกไม่ไหวนะเว้ย
ใครต้องให้มีมึงก่อน
อะไรวะ
จะเป็นเหรอ
มึงพูดกับใครเนี่ย เชี่ย เชี่ย
เดินกลางกาปล่อยโซลูด
เชี่ย เชี่ยมาได้ยิงอย่างตึงอ่ะเอ้าเมื่อไหร่อะไรคลิปวะ เชี่ยมันติ๊กสงสัยในตัวกูอะเชี่ยอย่างตึงอะครับน้องๆเฮ้ยเชี่ยเพื่อนกูโดนละ
กูรำคาญไว้เหี้ย
เชี่ยมันแม่งติ๊กกูแน่ ออกมาดิ
ฟังแบบตั้งนานแล้ว
เชี่ยอย่างตึงอะครับน้องๆ
เหมือนไม่สับ
เชี่ยเมื่อกี้มาตยีตัวที่สองจะฆ่ากูเว้ยกูเลยแฟดมา เชี่ยอย่างตึงอะครับน้องๆ เฮ้ยเฮีย skill ไม่โดน เชี่ยอย่างตึงอะ skill ไม่โดนแบบตึงๆอะครับน้องๆ เชี่ย <laughs> เป็นไรมากปะขอร้อง
ไอ้เหี้ย
เชี่ย มาตยีแม่งกลางแล้วลมโคตรโหดอะ เชี่ยยาโซไปละ
เริ่มงงตัวไหนยาโอตัวไหนไอ้เหี้ย
เขาใช้ชื่อเดียวกันแต่เธอเฮียอะไรก่อนทำไมกูต้องเรียกมึงว่าเธอ
ความจริงหลุดปาก
ดีๆก็เรียกกูเองแล้วก็ด่ากูคืออะไร
เชี่ย
มันหมายความว่ายังไงวะ
มาได้ยีเลนกลางแม่งหายว่ะ เชี่ยอย่างตึงอะครับน้องๆ เชี่ย ปาไม่โดนเลยครับน้องๆ ปา skill ไม่โดนเลยครับไอ้เชี่ยแม่งโล่ล้ม
หยุดดิ
เชี่ยมันไม่มี mana ยาโซ่ใช้ mana ปะวะ เชี่ยแม่งตี creep อะ
ไอ้
เชี่ย เอายาโซ่ไม่ใช้มานานนี่หว่า เชี่ยรามัสโดนนั้นฆ่าเหรอ
I love sex กูเห็นชื่อ
เชี่ยสกอร์โคอี้ยังสวยอะครับน้องๆ เชี่ย ทำอะไรอะ ตรงนั้นอะ ทำอะไรกันนะทำด้วย
มึงหลับไปยังไงดิ
หลับเลย
ของกูอ่ะน้องหลับแล้วไอ้เหี้ยตายแล้ว
เชี่ยอย่างตึงอะละมัด เชี่ยในกลางกูลองโดนแก๊งว่ะ
ลัมเบิลโดนอ๋อ ไม่
มีเหรอลัมโบ
ลัมเบโดน ไม่ใช่ลัมเบิลมันชื่อแล้ว
ลัมโบเกมนี้มีเหรอ
ลืมชื่อ
ลำไย
ใหญ่เหี้ยอะไรล่ะลำยอง
เชี่ยอย่างตึงอะครับมาตายี เชี่ยอย่างตึงอะ เชี่ยโซอีคิลลิ่งสปีอย่างตึงอะครับน้องๆ เชี่ยยา มาตายีแม่งเอาป้อมกูละสัตว์
เจอเยซูโอะอีก
กูไม่ยอมรับว่ามันคือยาโซ <laughs> มันคือมัตตยี
ปากแข็งนักนะไอ้สตีน
เชี่ยแม่งมันคนเดียวจะตีป้อมกูแตกเลยเราตั้งหลายคน เชี่ยปาซิกุอย่างแม่นอะ โอ้
มึงเล่นปาดคิว
เอามาสักทีดิอีเหี้ยนั่นอะ แตกเลย
โอ้ยเฮียกากา
แล้วเลือดแค่นั้นมากันป้อมกู
ไม่แตก
กูยังงงเลย โคตรงงอะครับน้องๆ
เออเออเออเขียนโน้ตบุ๊ก
เออแต่ว่าส่งรอบสิ
หอม กลับบ้านครับ
อืม อืม
หอม
อะไร
เอา <laughs> เชี่ย โคตรตึงอ่ะเชี่ยหอม เชี่ยหอมแม่งโคตรตึงอ่ะสัตว์ อย่างตึงอะครับ เชี่ยป้อมยังไม่แตกอะอย่างตึงอะในล่างอะ เชี่ย
เกลียดมึงเวอร์ชันนี้ว่ะอาร์ต
อ๋อ ช่วยด้วย เชี่ยมาตายีมามาตายีคนที่สองมา เชี่ยแม่งหลับอะครับน้อง เชี่ยแม่ง
ตีมันดิมาตีมันดิ โอ้กู
โอ้ย
อุ้ยเกือบละ เชี่ยไปอันติไม่โดนนะครับน้อง
ทำเป็นพูดกูโดนทุกรอบไม่เคยมองไอ้ต้นตีน
โคตรตึงอะ
มองยังไงตรงที่มันพลาดเนี่ย
แหมมึงไม่เคยมองเลยมั้งที่กูพลาดอะ
ไม่เคยกูไม่เคยมองความผิดพลาดของเพื่อนอยู่แล้ว ไม่กูไม่มองกูซ้ำอย่างเดียว
เชี่ยแม่งโคตรตึงอะโคตรเท่อะสัส เฮ้ยเชี่ยแม่งซอนยา Hourglass
เอาว่ากลาส
แม่งออกซอนยา Hourglass แต่เช้าเลย เชี่ยโคตรตึงอะครับน้องๆช่วยกูด้วย เชี่ยแม่งหลับแล้วครับ เชี่ยเรามันอะไรตามมันอะ <laughs> เชี่ย แล้วลูกแม่งจางจนมองไม่เห็นอะ
ขนมปังขนมปัง
เชี่ยเชี่ย
เอาปะ
หลับแล้วหลับหลับหลับ
ไม่เอาไม่เปิดอะ
กูเปิดแล้ว ย่าเชี่ย เชี่ย เชี่ย เชี่ยแม่งเลี้ยวหลบ skill กูอะยัดแม่
ตายได้ฮะ
โอ้ โหโดนตาหน้า เชี่ยอย่างตึงอะสัส <laughs> อีเชี่ยอย่ามาตะยีกด อันติแล้วก็แม่งโดนล็อกขาก็เชี่ย เชี่ยแม่งมุดแล้วเชี่ยโอ้ยเชี่ยแม่งโดนตัน มาตะยีอันที่สองมาตะยีอันที่สองอันที่สองเฮียเหรอวะมาตะยีตัวที่สอง
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย เฮีย มาตะจีนแม่งแรงยังวะ
มาตาจีนพ่อมึงอะ นัวหมด
เชี่ยแม่งยิงแล้ว ปุ้ง
อะไรของลีเลียวะ
เชี่ยเขาหัดเล่นหรือเปล่าเฮียหอม เชี่ย เชี่ย
เปล่า
เชี่ยแม่งติ๊กอะไรวะ เชี่ย
ไม่ได้พูด
อันนี้คืออะไรอะที่มันอยู่กับกูอะ
ใช่ ใช่
เชี่ยเขาช่วยด้วยเฮีย
มันไม่เอากู มาตี
เชี่ยมาแล้วมาแล้วลากไม้มาแล้ว
ไม่ถึงหรอกไว้
มึงอยากให้มันถึงหรือไงล่ะ เชี่ยอย่างตึงอ่ะ หายไปไหนหมดวะเชี่ยเชี่ยลงมา
มึงเอาเผาเรื่องมาทำไม
มันไม่มีของให้เก็บกูก็ต้องเก็บอันนี้สิ เชี่ย กวางแม่งโดนไล่อะครับน้องๆ เชี่ยกูไม่ทันได้ skill เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เชี่ย
บ๊ายบายเจอกันเอาไม่ตายวะ
มันไม่ตายวะสัส
<laughs> เสียดายเนาะ
อ้าวเชี่ยช่วยด้วย
แมนแมน
เชี่ยกูโดนพันตี เชี่ยโซย skill อย่างมั่วครับน้อง เชี่ย ช่วยด้วย
ทีเดียว
ตายเลยสิครับน้องๆ โคตรตึงอะครับจาน โอ้เชี่ยเชี่ยระเบิดทอช่วยด้วยหอม หอม เชี่ยอย่างตึงอะ เชี่ยมาตยีแม่งเล่นในมึงแน่หอม โดนมาตยีสยอสุดต่อสีพอแน่ เชี่ยหอมกูช่วยมึงแล้วหอมเฮียกูโดนปา skill ไม่โดน
ไอ้หามันฆ่ากูอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรกูแก้แค้นให้มึงแล้ว
ต้นตีนกูไม่อยากให้มึงแก้แค้นกูอยากให้มึงตายโดน
<laughs> มันจะไปยากอะไรวะกับการปา skill โดนอะ
ใช่ จะไปยากอะไรวะ
เอ๊ะ ทำอะไรอะ เชี่ยแม่งมีวอร์ดตรงนี้อะ
เดี๋ยวสิ
เชี่ยแม่งเรียง skill ผิด <laughs> เฮีย เชี่ย แม่งเรียง skill ผิดอะครับน้องๆ
เหมือนเล่นทางเดียวเลยเนาะตอนเนี้ย
เชี่ยหอมไปเร็ว กูรอคอย support มึงอยู่
มาตายีใช้ skill แล้วอะ Solo queue มาเตอร์ยีจ้ะ
เชี่ยช่วยด้วยสัตว์ เชี่ยไอฟิลิออสจะตายแล้ว
รับทราบอ้าว มันหิว อ้าวใครหลับ
เอ้าลืมกด skill
มาเตอร์ยี หลับ
เชี่ย เชี่ย skill โดน creep สัตว์
คิดว่าไงเพื่อน คิดว่าไงเพื่อน
เชี่ยทำอะไรกันนะ เชี่ยฟิโรสโดนหลับใครอ่ะไอ้เชี่ยอีฟิโรสยิงกูไม่หยุดเลยป้อมอ่ะ
เอา
เอ้า เชี่ย ไม่เป็นไรอ่ะ
ป้อมตี
เดี๋ยวกูเก็บฮิวให้
หิวดิหิวดิหิวดิ
โอ้ยเชี่ยป้อม เชี่ยไก่ตีอย่างแรงอะครับน้องๆ ว่ามันเล่น combo ต้นไม้แน่เลยสองตัวนั้นอะ
อีกคนต้นไม้คนเจ้าป่า
ทำไมตอนนี้ก็เล่นโซอี้ดีจังวะ ดีกว่าปกติอะ เฮ้ยเชี่ยอย่างตึงอะเชี่ยโดนยกอย่างตึงอะครับ เชี่ยลากไม้มาแล้ว
มัตตยีระวังมัตตยีระวังมัตตยีล้อหลังมัตตยีอย่างเดียว
ยังไม่มีลาบอ่ะดิเฮีย
โอ้มีใจตกนะจบละ
เชี่ยสัตว์ใครตันกูวะ ไปเลยมาเตอร์จิน
โดนด้วยวะ
เชี่ยต้นไม้มันจะมาแก้แค้นให้วะ
เอาหลับ มันมาโหม่ง skill มึงเยอะจังวะ
เชี่ยโคตรคอมโบอะครับน้องๆ
I love sex ได้เลยดาลี่
ว้าเชี่ย <laughs> เชี่ย หุยเชี่ยหนีดีกว่าวะ เชี่ยไม่หนีดีกว่าเพื่อนกูมาละ เชี่ย มันจะเอากูเหี้ยหอมเราอยู่กัน3คนเราถอยเถอะ หลับแล้ว
ของใคร
ไม่รู้ เชี่ย
ติดอะไร
<laughs> เชี่ยแล้วไม้
มึงดูดิซอมบี้วอร์ดอะ
เชี่ยกู skill ไม่โดนโอ้โห
โอ้โห มันต้องยิงครึ่งหลอดโดนยิงนัดเดียวตาย
มันได้ยีตัวไหน
ตัวจริงอะ
เชี่ย ทำไมในแรงกูเล่นไม่ได้งี้วะสัส <laughs>
นั่นดิ
เชี่ยอยู่ดีเซลการเล่นโซอี้เป็นก็ตื่นในร่างกายของกูอะ